มาแล้วเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาจัดงานแข่งวิ่งอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดให้สัตว์ทั้งหลายวิ่งก่อนนะคะ นี่เลย เริ่มด้วยพี่ช้าง elephant ของเรานะคะ แล้วก็แล้วก็นอนรอนะคะ นี่เลยเส้นชัยของเรา ห้ามเลยลงน้ำนะเฮ้ยเปิดได้ไหมเปิดได้ไหมอืมพี่ควายว้ายไม่ทันแล้วอ้าวโอ้โหหนูพี่ไดโนเสาร์ไปให้สุดโหวิ่งอย่างไวไหนทำสนามพังด้วยพี่ช้างเนี่ยมาเลยมาลองอีกรอบนึงนี่ไปเลยไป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 เลยนี่เลยวิ่งไปเลยนู่นดูน้ำบรรยากาศสบายๆนู่นเลยเอามาวิ่งไปทางนี้ดีกว่าไม่มีจุดจุดสิ้นสุดเลยนะทางเนี้ยนู่นเลยไปให้สุดยาวๆเลยโอ้โหโอ้โหยังไงยังไงโอ้โหล้มล้มล้มไปเลยนู่นเลยพี่ควายก็หยุดพี่ไดโนเสาร์โอ้โหพี่ไดโนเสาร์เดินทางอย่างคนเดียวเลยนี่นะคะงานแข่งวิ่งของเราได้จบลงแล้วผู้ชนะรอบแรกก็คือพี่อะไรเอ่ยนะได้ดูกันหรือเปล่าพี่ม้านะคะส่วนอันนี้ให้วิ่งแบบสบายสบายชิวๆเลยโอเคน้องๆวันนี้เราลากันไปก่อนนะนี่แอบมาชวนตูดแอบมาชวนตูดเขาเหรอนี่นี่ชวนบายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ